สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ม 7K นะวันนี้เราก็พาแม่นางลับแลกับองค์หญิงของ
ใช่ครับพี่ FC มาแจกของนะพี่นะวันนี้
เราก็มาทำบุญกันบ้างนะ
ใช่ครับ
วันนี้
เขาของเต็มเลยนะครับ นำทีมโดยพี่หนุ่มนะครับพี่ FC
แล้วก็ได้การอนุเคราะห์ของน้องเบิร์ดนะดู
นี่ ช่วยกันนะครับ ก็สมทบช่วยกันนะพี่ FC
ใช่ วันนี้เรา ร่วมบุญกันเดี๋ยวผมจะหันกล้องไปให้ท่านผู้ชมดูนะบรรยากาศ รอบๆที่พวกผมนำของมาแจกเนี่ยมีอะไรมามั่งนะเบิร์ดนะ
ใช่ครับผมครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะพี่นะ
ใช่
ผม
นี่บรรยากาศที่พวกผมก็ได้นำของมา แจกจ่ายนะ อันนี้ก็คือแม่นางลับแลของผมนะ
นี่เป็นเขาของส่วนหนึ่งนะครับทุกคน
เราก็ได้มีเสื้อผ้ามาด้วยนะเบิร์ดนะ
ใช่พี่
ข้างล่างนี่แก้ไหมไม่ แกะหมด ให้ดาวขึ้นมา เดี๋ยวลุงไปเขาจะเอาไปกินนะครับ
หลังใหญ่อยู่ไหนวะให้เข้ามาแล้ว พี่ป๊อหยิบหลังใหญ่ให้ผมหน่อยดินู่นนะขนมอ่ะ เดี๋ยวขอเรียกแฟนแกให้ครบก่อน
ตอนนี้น้องเบิร์ดก็ได้ลงมือแกะของแล้ว
วันนี้ร้านค้าเจ๊งแน่ทุกคนผมบอกเลยเจอทีมงานผมเข้าไปนี่รู้เรื่อง
เอาทุ่งย่างอยู่แล้ว เอาทุ่งย่างอยู่แก้ใส่ทุ่ง
ทำไปทำมาจะโดนลุมเตะ พอขามันรวมตัว
<laughs>
ขายของไม่ออก
ประท้วง
ไม่เตะพวกเราอีกเอาไส้หลังนู้นเลยยกหลังออกมาเลยพี่
เออเนี่ยใส่ขนมยกลังเลย
นี่นะครับนี่ก็เป็นขนมทั้งหมดนะครับ
นี่ก็เป็นขนมที่มาแจกน้องๆนะ
ขนมนี้ผมแกะเสร็จผมเอากลับนะครับเอามาโชว์เฉย
วันนี้แถมหมดด้วยนะ
แถมสมุดให้น้องๆนะ
ไม่มีสมุดแล้ว
ใช่
น้ำเข้าท้องน้องได้เรียนเอ้ยไม่ใช่นี่ว่า
วันนี้เบิร์ดบอกว่าเอามาแจกแต่สาวๆนะผู้ชายไม่ให้
สาวต้องโสดด้วยนะ เดี๋ยวโดนองค์ยิงทุบอีก มาแจกของตรงไหนรู้ไหมครับ VFC หน้าร้านค้าครับ หน้าร้านค้า
เดี๋ยวสักพักนึงผมก็จะวิ่งแล้ว น่าจะอยู่ไม่ได้นะทุกคน
นี่ขนมนี่ขนมทุเรียนครับ
เมื่อกี้มาเป็นส่วนเลย
แล้วเนี่ย
ข้างในแม่นางลับแลก็ได้ เลือก
นั่งแจกเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้ามา แจกแล้วนะทุกคน โอ้
ก่อนแจกเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกันก่อน
แม่นางก็ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วนะ
เพราะอะไรนะ แกะเลยแกะ ขยะกองไว้นี้ก่อนนะ ดึงออกเว้ยมันเป็นในนี้นม
ที่เขาซับเลยผิดอ่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ
เรียบร้อย
ไม่ต้องแดก
มันเป็นหนูพี่
ต้อง จะไปถึงพื้นครับ
พยาไปประชุมครับวันนี้
ไม่เป็นไรเชื้อโรคยังมองไม่เห็น
เชิญโลกไปประชุม ขนมนี้โคตรอร่อยนะครับแต่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
นะนี่จริงๆไม่มีสปอนเซอร์เลยนะจริงๆพวกผมทำบุญกันขนาดนี้ต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม
ใช่
เขาก็มาแจกบ่อยอ่ะ
อันนี้คือเงินของ
ส่วนตัวรวมกันนะ
ส่วนตัวใช่
คนละเล็กคนละน้อยครับ
ก็
ก็มีไม่เยอะนะครับตามกำลังทรัพย์
พวกผมก็ใช่ตามกำลังทรัพย์ของพวกผมก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ทำ เพื่อให้ได้กับความสุขแล้วก็
ใช่เพราะเด็กๆบางคนก็แบบ
ใช่
ไม่ได้แบบอยู่ข้างนอกสุขสบายเหมือนเรานะ
ใช่ใช่
ถ้าสบายคือตายแล้วครับ
จริงๆถ้ามีกำลังทรัพย์มากกว่านี้เราก็จะทำมากกว่านี้นะเบิร์นะ
ใช่เว้ย ถ้าไปซื้อโชว์ก็ได้คู่นึง รู้ว่าเลย เดี๋ยวก็เรียกเด็กๆมานะ
ข้างล่างหมดแล้ว
จ
หมดอย่าง
ุกๆเลย
ไม่แน่ใจหมดแล้ว
มาม่ามาม่าเธอ มาม่าไม่ใช่พม่า มาม่าก็ไม่ซื้อมา3 ลังเองไม่รู้ครบทุกคนหรือเปล่า
น้าใส่ไอ้นะ ถุงไอ้นะถุงหิ้วอ่ะ
ไม่ต้องเทหรอกเว้ยเนี่ยแหละ
อีหลังนึงอยู่นี่นะเขาเอาไปแล้วให้เขาแบ่งกัน
เออ
แล้วแบ่งมาให้ไม่ได้หมด
ครบยัง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวแจกของกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแจกของกันแล้วทุกคน
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกัน ใช่เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกันก่อนนะ
แจกขนม
ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะทุกคนที่เรานำ มาให้น้องๆได้เลือกกันนะทุกคน
เดี๋ยวหลบไปนี่ให้เขาเที่ยว
สนุกมากเลยนะ
ให้เขาเที่ยวลูก
ให้เขาแถวมาเดี๋ยวนี้มันยาวหน่อย
หลบไปให้เขาเที่ยว
แถวนี้มาเลย ไปยืนท่าตรงนี้ เนี่ยนะตรงนั้น ไปเรียกเพื่อนมาต่อแถว เนี่ยไอ้นุ่ม
เอามาเข้าเที่ยวลูกเข้าเที่ยวเสร็จ
มาแถวนี้เลยครับผม
ตอนนี้ น้องเบิร์ดก็ได้เรียกเด็กๆให้มาต่อแถวแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าให้เด็กๆ โอ้สนุกมากเลยนะทุกคนแล้วก็มีความสุข สุดๆเลยนะวันนี้
เนี่ยมาจะต่อยแถวนึง เดี๋ยวแจกหมด เนี่ยมาได้กระโดดมาต่อแถวนี้เลยครับ
ได้เท่าเราเนี่ยไปต่อ
เสื้อผ้าเราก็นำมาเยอะมากเลยนะทุกคน นี่น้องๆมาเลือกกันหมดเลยนะ
ได้แจกทุกคน ได้ก็ต้องเป็นมาม่าเลยครับ
เสื้อผ้านี้เราก็ได้รวบรวมมาจาก พี่ๆเพื่อนๆนะทุกคนนะ แล้วก็นำมาให้ น้องๆได้มา ใส่กันนะ
ได้แจกเสื้อใช่ไหมพี่โลม
ใช่แล้วเสื้อโอ้โหคนเยอะมากเลยนะ
ใช่ ก็
เห็นภาพแบบนี้แล้วมีความสุขเลยทุกคน
ก็ได้ถ่ายเบิร์ด
พวกผมเนี่ยมีกำลังทรัพย์ไม่มากนะทุกคนก็แต่ว่าก็อยาก
ตอนนี้เสื้อผ้า ที่ได้มาก็ แจกจ่ายไปครับตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันมา
จะมา ใช่ เราก็มีกำลังทรัพย์แค่นี้นะเราก็พอได้บุญแล้วก็พอให้เรามีความสุข แล้วก็เห็นน้องๆดีใจเราก็
มีความสุขเราก็ทำหมดนะครับ
โอเคแล้วนะทุกคน
ของ ช่วย น้องที่นี่นะครับ
ก็ถ้าพี่ FC ชอบ
เด็กๆอะไร
ให้พวกผมมาทำแบบนี้บ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทางของพวกผมด้วยนะทุกคนนะแล้วถ้าพวกผม มีรายได้จากช่องทาง YouTube เนี่ยผมก็จะนำ
ดูน้องคนนี้ครับเก่งมาก
เงินเนี่ยมาบริจาคให้น้องๆอย่างนี้นะทุกคนนำสิ่ง เสื้อผ้าแล้วก็ของมาบริจาคอย่างนี้นะ โหวันนี้เป็นวันที่โคตรมีความสุขเลยนะเห็นแบบนี้
ตอนนี้เด็กๆก็เอาขนมไปแล้วครับ
เต็มเลยนะ <laughs>
น่ารักกันมากเลย นี่ครับ
นี่องค์หญิงของน้องเบิร์ดก็ มีความสุขมากเลยนะได้เห็นบรรยากาศแบบ มาแจกจ่ายอย่างนี้ แล้วก็แม่นางลับแลของผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะเริ่ม ตอนนี้นางก็เริ่มเข้ากับผู้คนได้ดีแล้วนะเริ่มชินกับผู้คนละ
แต่ร้อนก็ทนได้นะครับ
<laughs>
来来来来来。
จะมีแบบขั้นนี้แต่ทำให้ป้า แต่ทำให้ป้า
ดูแม่นางลับแลเหงื่อแตกเลยนะ
ตอนนี้เหลือแต่ขนมใช่ไหมเบิร์ด
ขอบคุณนะ
ครับผม
ใจเย็นใจเย็นต่อแถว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 เร็ว ต่อเป็นแถวต่อเป็นแถว
<laughs>
พี่โบแป๊บนึงให้เขาเข้าแถวก่อน
น้องเบิร์ดเริ่มสั่งให้ต่อแถวแล้วนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะทุกคน
แป๊บนึงเข้าแถวก่อน
ของที่พวกผมนำมาเนี่ยเหมือนจะไม่พอนะทุกคนนะ
โดนลุมแล้วครับโดนเด็กลุมต่อยแล้ว
<laughs>
เด็กแย่งต่อแถวครับอย่าเพิ่งดัน
ของที่พวกผมนำมาผมว่าน่าจะไม่พอนะ เรามีกำลังทรัพย์กันแค่นี้นะทุกคนนะ
แป๊บนึงต่อเป็นแถวกันต่อยาวไปนู้นครับ ไปต่อแถวยาวไปนู้นไปต่อแถวกัน
แล้วนี่กิน
พี่โบต่อแถวกันต่อแถวไป
อิน
พี่ปอบอกให้เด็กต่อแถวเป็นแถวตรงยาวไปนู้นอ่ะ ต่อแถวกัน
ขอได้
<laughs>
เก่ง เก
แป๊บนึง
กินแล้วตัวกูบุ
ไม่เป็นแถวไม่แจ้งนะ ไอ้เบิร์ด แป๊บนึงครับ องค์หญิงเป็นไงครับ
Yeah.
ทำเหรอ
รอชอ
ไปได้แล้ว
มีว่าเลยเว้ย
เอาเหรอ
บาลตนูนะ นู่นนี่
เนี่ยก่อนเรื่อยๆเลยนี่
นี่ครับผมขอ
โอเคช่วย
เนี่ยก่อนเรื่อยๆเลยนี่ เป็นยังไงนี่วินะ
เอาได้แล้ว
โอ้ยไอ้หนูคนนี้ได้เสื้อไปเยอะแยะมากเลยนะ
ไปอ่ะ
นี่เบิร์ดฟ้าเนี่ย
โอ้โห
โบพ่อมั้งเลย ตัวเด็กลงนี้
เนี่ยจีจีเลยเนี่ย
เอาได้ยัง เอาใครจะยิบไปแล้วคนละ5 บาท5 บาทครับ
<laughs>
นี่ด้วยนี่ด้วย หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ตัวเล่ๆเลยนี่ใครเจ๊ๆเลยนู่นความเป็น
หมดแล้ว หมดแล้ว
พอแล้ว
เลิกลิ เอาไว้ เอา
แล้วก็คือโอเคเลยโอเคเลย
เอาพี่โนม
ไม่ให้เด็กอ่ะ
โอ้ถ้าขายดีขนาดนี้ผมรวยเละ
ใช่ เดี๋ยวเราก็ตามไปเก็บตังค์ใช่ปะ
น่าจะไปเก็บไม่หมด ไปไม่ทั่วบ้านเลย เดี๋ยวไปเลี้ยงน้ำแข็งใส่ขีข้างล่างก็ได้เนี่ย
โอเคได้
มีเด็กไหมเอาจะมาก็โลแล้วก็ใส่เดี๋ยวเราไปดูน้ำแข็งใส่มีเยอะเยอะป่ะไม่รู้
ข้างล่างน่าจะมีเยอะมีเยอะ
ไปป่ะแม่ ไปดูเด็กไปเพื่อนเลี้ยงน้ำแข็งใส่เด็กไปลอง
นี่เป็นคิวของแม่นางลับแลแล้วนะแม่นางลับแลก็ได้นำเสื้อผ้ามาแจกอีกแล้วนะทุกคน
จะดูนะ
คือพวกบ้านในป้าบาตาดูวี ตาวีเมียพาดูตา
มีเยอะป่ะ
ก็ได้อยู่
เบอร์จ้าเบอร์จ้าเบอร์จ้าจริงเหรอ จะไปดูน้ำแข็งใส่ไงนะ เออจะซื้อกิน กล้องกูเขาให้แม่ไปแล้วเมื่อกี้ ของแท้นะทุกคน
ด้วย
นี่น้องภูกับน้องไทยก็มาด้วยนะทุกคนมาช่วย
นี่ก็เป็นช่างยนต์นะครับ
วันนี้มาแบบ
มีเครื่องตัดหญ้ามีน้ำยาแบบอะไรที่ซ่อมได้ซ่อมได้หมดนะครับ
ทั้งแอร์ครับในตำนาน
เรียกใช้บริการได้ตลอด
ใช้บริการได้
ช่างแอร์นี้
081
เล็กป่ะครับ
ต้องลองโทรไปเช็คอยู่ครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
ไปพี่ลองไปดูข้างล่างแป๊บหนึ่งว่ามีป่ะไม่มีก็จะได้ขึ้นมาต่อ อากาศร้อน
น้องๆก็เริ่มมาเยอะกันเยอะนะครับทุกคน นี่เราทำการเลี้ยงน้องๆเล็กๆน้อยๆหลังจากแจกขนมน้ำให้น้องๆไปนะครับผม น้องๆก็กำลังมากันครับผม
ผมดูสีหน้าน้องๆทุกคนมีความสุขนะครับผม
ครับผม ใช่ เรามีมากเราก็ให้มากแล้วเรามีน้อยเราก็ให้น้อยแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้มาให้นะครับทุกคน
ใช่ครับผม
ครับถ้าไม่มีก็ไม่ให้เลย
ใช่ <laughs> อืม
ก็คลิปนี้ว่าจะแบบ
เรา
กวน ติงนิดหน่อย
เออเออ
ก็ต้องขออภัย VFC ที่ไม่ชอบกันด้วยนะแต่ก็แบบเพิ่มสีสันนะ
ครับผม ใช่ครับ
เพิ่มสีสันให้กับการแจก
ช่องใจก็ได้หมดครับ
อย่าดูดิ
ยอกครับยอกได้แจกของครับทุกคน มีอย่างน้อยแล้ว
เอาเบสมองกล้อง
อ่ะ ใครพูดแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวใครพูดให้กินก่อน
เดี๋ยวให้กินกันสวัสดีครับผมหนุ่มเจ็คเค
พูดช้าๆ
เป็นยังไงครับอร่อยไหม อร่อยไหม โอ้โห
ออแบกเหรอ
เออ
น้องบอกว่าอร่อย
อร่อยปะ อร่อยต้องทำงี้นี่เดี๋ยวจับหนูไว้อร่อยทำงี้ อร่อยทำงี้โอเค อร่อย นี่บอกพี่เขาอร่อยนี่ อร่อยโอเคนะเดี๋ยวพี่เขาถามว่าอร่อยเปล่า
เฮ้ย
อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า
ออแบกเหรอ
อร่อยไหม
อร่อยทำงี้อร่อยทำงี้อร่อยทำงี้ อร่อย
นี่
รั่วเลยเจอช่างนุ่มครับรั่วเลย เต็มเลยนะ
มีน้อยครับเต็มร้อยทุกคน
ก็แจกของครับ
นี่ก็
มีความสุขไหมพี่
สนุกสนุกครับผมมีความสุขมาก
มีความสุขไหมท่านเบิร์ต เมื่อเปิดว่า มีความสุขครับ
ก็
นำทีมโดยช่างหนุ่มครับผม
แล้วก็ น้องเบิร์ดด้วย
อร่อยไหม อร่อยค่ะ ใจเย็นครับ
ชอบแล้ว ชอบเลยแหละ
อะไรที่ทำให้เรามีความสุข
เยี่ยมช่วยเยี่ยม
เริ่มจะครบแล้ว
อร่อยไหมคะ อืมอร่อยมากเลย อืม
ทำไมน้องคนนั้นมองแปลกวะน่ะ
เ
น้ำแข็งล่ะ
เออเด็กแม่งทำมาโดนใช่นี่เดี๋ยวพี่หนุ่ม
ดี๋ยวเราจะไปโชว์การปั้นน้ำแข็งให้ทุกคนดูนะครับไหวหรือเปล่า
ครับผม
ถือไว้เหรอ จบแล้วถือไว้ ยังไงกดยังไง กดนี้ฮะ
ครับไปแล้วครับ
เฮ้ยกูก็ช้าอยู่เหรอ
เอ อ
แรงดีด้วยจากเครื่องกลึงเยอะนะ
เนี่ย
เราก็ของแท้อยู่เลย
รู้ว่าเลย
ขอแทน
โอโคเดโอโคเดเขาบอก
อ๋อโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นมีให้ปั้นนี่ครับใจเย็นครับ นี่ครับ
มันดีวะ
ทั้ง
กล้าขึ้นเลยอ่ะทั้งบ้านหมดเนี่ย
นี่ครับ
เราใช้ เบาบ่อยนะ
ระวังโดน หัวพี่นะ
ชึก เหลือลี
ยิงเยอะยิงเยอะอ๋อหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอนี่คือลาตาดุ
เฮ้ยเราเอาป่ะลองป่ะ
เขาบอกว่าเอาก้อนใหม่ไหมก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวน้องเบิร์ดจะไป
ใส่เข้าไปได้ปะ
น้องเบิร์ดจะไปปั้นนะครับ
โอโคเดโอโคเด เขาบอกใจเย็นๆรอก่อน
ตอนนี้เบิร์ดเดินป่าล่าผีก็จะเข้าไปปั่น
ของแท้ของแท้
ผม
น้ำแข็งติด
เอา ลูกติดครับลูกติดครับทุกคนลูกติดครับจังหวะนี้
ไอ้เบิร์ดไม่มีแรง
มีแรงน้ำแข็งมันติดด้วย
อ๋อ
ไม่ได้เรื่องเลยเครื่องปั่นเนี้ยดู
ติดมันติดมันไม่กลมอ่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้
เออ
หรือเปล่านะเบิร์ดก็มั่วเหมือนกัน
เออเบิร์ดเองต้องหมุนไอ้นี่ช่วยด้วย
เฮ้ย
หรือว่าน้ำแข็งมันไม่กลมวะ
น้ำแข็งไม่กลมพี่โทษผมได้ไงแล้วต้องโทษน้ำแข็งก่อนยังว่าเนี้ย
นี่ครับคนไม่มีแรงก็จะมีข้ออ้างนะครับทุกคน
น้ำแข็งไงพี่ มุนยังไง
นั่นแหละ
ระวังมือโดนมือไม่เอานะ
นู่นๆรอก่อนนะพี่กำลังลำอยู่
หนูหนูน่าจะไม่ได้กิน
ดูเจ้าของทำนะครับ
เรียบร้อยครับติดเหมือนกันครับผม
ลูกติดลูกติด
สงสัยไม่มีน้ำมันเครื่องครับผม
อ๋อนี่นะ
ตอนนี้สวยไงดูผมก็ทำได้
เอ๊
เขาบอกรอก่อนครับ
อยู่นี่นะเบิร์ดขายของ
แรงเกิน
ไอ้เบิร์ดมันใช้ในห้องน้ำบ่อยแล้ว
ครับ
พอมันดี
เกินไปวะนะ
ขอแขนแข็งไงเบ้
พอมันดี เดี๋ยวเอาดิ จังหวะนี้ผมใช้บ่อยครับเอา จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
รู้เลย
เอา
เริ่มเมื่อยแล้วนะ
ใกล้แล้วนี่แน่นี่แน่
น้องๆก็มารอน้องๆก็มารอกันเต็มเลยนะครับผม มารอทีมงานเจ็คเคกับ
เก่ง
เบอร์ล่าท้าผีมาปั้นนะครับผม
เอาละเบิร์ด
โอ้ยเน็ตกาก โอ้เน็ตกาก
หมดแรง
เน็ตกาก
นี่ที่ยิ้มนี่ไม่ใช่นะครับเหนื่อยครับเขินเขินเขิน
เน็ตกากพี่โนม
เราดูข้างหลังนี่มันมองหน้าเบิร์ดจะได้กินไหมนะ จะได้กินไหม
นมัสการหลวงพ่อครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยป่ะ
โอ้ยยกนิ้วยกนิ้ว
แบกอ่ะ
อ๋อมีนำมาเครื่องไล่แล้วครับตอนนี้ สูตรกลับไปแล้วบอกว่า
อร่อย
แบกอ่ะ แบกอ่ะ แบกอ่ะ
อร่อยทำงี้
แบยา
อร่อยทำงี้
อร่อยทำอย่างงี้
ทำงี้อร่อยทำงี้
นี่
อร่อยทำงี้
เอ้ยมันอย่าไปเชื่อผู้เฒ่าคนนี้ นี่ทำแบบนี้ เอออร่อย
เอาครับจิ้มกันใหญ่เลยครับ แบเกาะ
อร่อยไหม
แบเกาะ
แบยา
แบเกาะ ก็
พี่อย่ามือผม
<laughs> เฮ้ยโทษโทษโทษ นมัสการหลวงพ่อครับ หลวงพ่อไม่ทำวัดเย็นอีกเหรอครับ
น้ำกินได้
เดี๋ยวซื้อขนมไปกิน
สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มเจ็ดเคนะครับพูดดิ
ไม่เป็น
พูด พูดเดี๋ยวพี่พูดเลยนะสวัสดีครับพูดตาม
สวัสดีครับ
อยู่กับผม
พูดให้เต็มที่ครับสวัสดีครับ
อยู่กับผม
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผม
ดังๆด้วยดังๆได้20นะเว้ย
อยู่กับผม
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 หนุ่มเจ็ดเค
มึงเจ็ดแค่
เอายืนด้วยยืนด้วยยืนพูดด้วย
ยืน นะ
เดี๋ยวจะพูดแบบเมื่อกี้พูดได้
ยืนแล้วก็พูดเลยเอา
พูดเต็ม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 
เดี๋ยวคน
ดังๆ
สวัสดีครับผมอยู่หนุ่มเจ็ดแค่
เอาดังๆดิ
ทำท่าด้วยดิ
ทำท่าด้วยทำท่า
ทำท่าไม่เสียวด้วย
สวัสดีครับ
เออ
นี่
ผมอยู่หนุ่มเจ็ดแค่ครับ
ครับผม
อีกทีนึงเนี่ย
อีกทีนะ
สวัสดีครับผมอยู่หนุ่มเจ็ดแค่ครับ
โอเค
เบิร์ดต้องนี่
แล้วเบิร์ดด้วยเบิร์ด
เบิร์ด
สวัสดีครับผมเบิร์ดเดินป่า
สวัสดีครับอยู่กับเบิร์ดเดินป่า
สวัสดีครับอยู่กับเบิร์ดเบิร์นบา
ล่าผี
ลาดผี
อีกทีอีกทีอีกทีไม่ได้
อีกทีนึงอีกทีนึง
เอาชัดๆเอาชัดๆสวัสดีครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าอย่างเงี้ย
เอาชัดๆเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมเจอป่าลัด ผี
โอเค เก่งเก่งเก่ง
มาของปูนะ กูต้องได้20สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหนุ่ม
ฮะ
JK นะครับแล้วก็พบกับผมเบิร์ดเดินป่าล่าท้าผี
อ้าวไปเลยหนึ่ง
ไปหนึ่งบาท
อ้าวใครจะพูดล่ะ
เออ
ไอ้หนูแกดันผิดครับ เท่าไหร่ครับ